จะหลอกหรือจะเลี้ยง มาทำคุกกี้วันฮาโลวีนง่ายๆกันทุกคน รับรองมือใหม่ทำตามกันได้สบายมาก อัปเดตคุกกี้วันฮาโลวีนปี สองพันยี่สิบสาม นะ ปีนี้ก็คล้ายๆของปีที่แล้วนะ เอาจริง แต่เจ๊ก็จะมีเพิ่มตัวละครบางตัวเข้ามา ทุกคนสามารถรับชมไปพร้อมๆกันได้เลยนะ เรามาเริ่มจากน้องค้างคาวคนนี้ก่อน เจ๊จะลงเส้น outline ข้างนอกนะ แล้วค่อยลงสีดำให้ทั่ว ต่อไปเป็นพี่แจ็คสันหวัง หยอกหยอกน้องมาจากเรื่องอะไรใครทายถูกบ้าง เด็กๆสมัยนี้ยังดูเรื่องนี้กันอยู่หรือเปล่านะ น้องคือพี่แจ็คนั่นเอง แจ็คเป็นบุคคลสำคัญของวงการฮาโลวีนเลยนะเตง ไม่เชื่อลองไปดูคุกกี้ฮาโลวีนเซตของคนอื่นๆสิ จะต้องมีเขาอะต่อมาเป็นน้องยักษ์ตะมุตะมินะ น้องแบวไม่ไหว ตั้งใจทำให้หลอนไม่เคยได้หลอนเลยจ้า มีแต่คนชมว่าน่ารัก เจ้ละเหนื่อยใจ เอ๊ะมันมองมองหน้าน้องแล้วรู้สึกว่าน้องไม่ใช่ยักษ์ปะ น้องคือแฟรงเกนสไตน์ โอ้เป็นผีในตำนานของฝรั่งเลยเนาะ ตัวนี้ก็ขาดไม่ได้เช่นกันปะ ต้องมีอ่ะ ต่อไปทุกคนจะต้องเดาไม่ออกแน่ๆว่าคืออะไร ชิ้นนี้เจ๊ได้ inspiration มาจาก เอ่ม Pinterest นะของฝรั่ง เขาทำเป็นรูปแอปเปิลอาบยาพิษน่ารักมากๆเลย เจ๊ว่าสีมันตัดกันดีนะ มันดูแบบตัดกันโชะเชะสวยงามน่ารัก เห็นแล้วหิวเลยอยากกินแอปเปิลอันนี้สิยักษ์สามตาของจริง แต่รอบนี้ไม่ได้อยากทำยักษ์สามตาแบบตาเขียวตาฟ้าแบบปกติอะ อยากจะเพิ่มสีสันลงไปให้น้องสักหน่อยก็เลย เพิ่มเส้นเลือดฝอยให้ลงไป จะได้ดูแบบน่ากลัวขึ้นนิดนึงเนาะ ต่อไปอันนี้น่าจะไม่มีใครเดาออกหรอกว่าคืออะไร คือเอาจริงมันก็ไม่ได้เหมือนแหละ แต่ว่าพยายามดูให้เหมือนนะ น้องคือหม้อของแม่มดอาเตง ที่เอาไว้ปรุงยาพิษน่ะ เจ้ก็จะมาลงสีแล้วก็โรยสปริงเกิลแบบนี้ เพิ่มสีสันและลูกเล่นให้กับคุกกี้ของเรา แนะนำให้ลงตอนที่ไอ้สีเขียวยังไม่แห้งนะ สปริงเกิลจะได้ติดดีจ้า พอโรยแล้วก็แถบๆนิดนึง ออกมาน่ารักมาก แมงมุมนี่เจ๊จำได้ว่าทำทุกปีเลยเด้อ ปีนี้น้องแมงมุมก็ต้องหวนคืนสู่บัลลังก์นะ คือขาดไม่ได้อะแมงมุมเหมือนเป็นสัญลักษณ์ของวันฮาโลวีน เจ๊ก็จะวาดใยด้วยปากกาสีผสมอาหารก่อนนะทุกคน วาดลงไปให้ดูเป็นใย จะมีขาดขาดบ้างก็ดูสมจริงดีเนาะ เสร็จแล้วก็ค่อยเติมน้องแมงมุมลงไป เพิ่มความมีมิติให้กับชิ้นงานของเรา อันนี้คืออะไรอะ แดคูล่าปะ แล้วแดคูล่าทำไมต้องหน้าม่วง อย่ามาถามฉัน ฉันไม่รู้นะเตง นี่ก็ทำตามชาวบ้านเขามา <laughs> เอาเป็นว่าน่ารักก็พอแล้วอย่าไปคิดมากเนาะ ต่อมาก็จะเป็นแผ่นข้อความนะ จะลงซอสมะเขือเทศให้ดูสมมุติว่าเป็น นั่นแหละ และเขียนบู คำประมาณนี้คือเอาไว้ใช้หลอกเพื่อนให้เพื่อนตกใจนะ อารมณ์ประมาณว่า เฮ้ กลัวฉันสิ กลัวฉันสิ แล้ววันฮาโลวีนจะขาดน้องฟักทองไปได้อย่างไร น้องฟักทองปีนี้ตะมุตะมีขึ้นมาก เจ๊ตั้งใจว่าทำให้หลอนสรุปน่ารักเหมือนเดิม แอบผิดหวังกับตัวเองนิดหน่อย ไม่เป็นไรปีหน้าฟ้าใหม่นะทุกคนรอดู เจ๊จะกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง ปีนี้เอาแบบน่ารักน่ารักตะมุตะมิไปก่อนเนาะ อันนี้เป็นลายสุดท้ายแล้ว ทุกคนชอบลายไหนมากที่สุดคอมเมนต์บอกเจ๊บ้างนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย